ขอเชิญพบกับการ cast มังกี้นะครับ ตอนนี้วันนี้เราจะมาสอนการ combo มังกี้แบบใหม่นะครับอ่าเพิ่งค้นพบเมื่อวันนี้ครับในเวลาไม่นานนะครับ คือตั้งแต่ประเทศไทยมีปลาดุกมาก็ค้นพบแล้วครับ โอเคครับ อ่ามังกี้นะครับ เล่นง่ายๆครับเลือยี่ห้า combo ก็แค่หนึ่งสามนะครับ skill สองนี้ไม่จำเป็นนะครับ สมัยนี้ คือ up แค่หนึ่งกับสองมาครับ
สองไม่จบ
อ่าผมจะ test ดูนะครับ โอ้เราโดนคลิปอ่านี่เราก็มา test นะครับ คือโดนฮีโร่ฝั่งมันนะครับ แต่มังกี้นี่ออก item โหดมากครับ คือได้ Doom มา ถ้าออก Doom ครบสี่อันนะครับจะกลายเป็นอมตะทันทีนะครับ อ่าแล้ว skill ที่ใช้นะครับหนึ่งสองครับนี่ครับ test ให้ดูนะครับ อาจจะดูว่ามัน over เกินไปแต่ถ้าคุณออก Doom ครบสี่อันได้ก็ถือว่าจะเป็นเทพของเกมนะครับ คือไม่มีใครเอาลงได้นะครับ อ่า ลงทำไม YouTube อายเขา โอเค
ลงเฟซก็พอแล้ว
อ่า skill สองก็ไม่ค่อยจำเป็นนะครับ เพราะแม่งโดดแล้วแหลกครับ โดดแล้วแม่งอะไรไปไหนก็ไม่รู้ อ๋อแม่งโดดไม่ไป โอเคครับตอนนี้มังกี้ก็ได้ Doom สี่อันจะเข้าไปฆ่ามันคาบ้านครับ ได้ใช้ skill หนึ่งสองหนึ่งสองไม่รู้เรื่องครับ แต่ก็ตายหมดทั้งทีม เออดูทันไหม
ไม่ทัน
กล้องกล้องมันก็ยังจับไม่ทันเลยครับ เป็นมังกี้ตำนานนะครับ ดูไว้นะครับ ไปไปหัดออกได้ครับ ออก Doom สี่อันลองออกกันดู
มันสร้างบอทยังไงวะ
ว้าวว้าวว้าวอาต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 า อ่าขอจบแต่เพียงเท่านี้ครับ การ cast ครั้งนี้ อ่า สวัสดีครับ bye bye จุ๊บ
เฮ้ยโชว์โดด combo มั้งดิ
อ่าโชว์ combo โดดเหรอ อ๋อ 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 โอ้โหโดดไปไหนวะเนี่ย โอ้ย กล้องบังน้ำมองไม่เห็น
เอาเอา combo หนึ่งสามกลับบ้านดิ
เอาหนึ่งสามหนึ่งสามกลับบ้าน
กลับบ้านนี่มีคนกลับบ้าน
ไม่ต้องแล้วพุ่งกลับแบบหนุมานเลย ว้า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 เอาไปไหนเนี่ย มานี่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 
อันนี้เขาเรียก monkey dive นะฮะ
มังกี้ยังไม่โหดพอนะครับต้นเกมนะครับ จะเป็นอย่างนี้ ulti รัวได้ครับ ว้า ห้ามซื้ออะไรเด็ดขาดแล้วต้อง
ตั้งแต่หนึ่งแล้วยี่ห้าห้ามซื้อเคียอะไรนะ
อะไรไม่ได้อย่าง เออ อามาลาไม่รู้เรื่องไปดีกว่าพอเอออายเขาทำ อายเขา
เอาเออเช็คมาเอา
ว้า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 
ไปเอาเออเช็คมา
เออเหรอเออเหรอ สู้กันสู้กันสู้กัน ว่าไงเพื่อน
เคยเห็นเดดเดดบูดไหมครับ
ว่าไงเพื่อนว่าไงเพื่อน
เขาเรียกว่าขู่
ตาย
เละครับ ไปเอาเดดวูดมาครับไปเอาเดดวูดมา
ถ่ายตรงตรงดิ
ตีดอกเท่าไหร่
เดดวูดเก็บดาบทองครับเดดวูดเก็บดาบทอง
ไม่รู้สองสามร้อย
ไปเก็บดาบทองครับ
ผมตีที่สองพัน
เฮ้ยไม่ต้องเก็บเดี๋ยวมันตบทีเดียวตาย
เอา
เอาหัวใจเทียมให้มังกี้ดิ
สามพันกว่า ปืนระเบิดยิงทีอะเออ
เพื่อน
ตายไหมกูเด็ก
รู้สึกว่ามันจะนานเกินไปแล้วทำ ไปไปปิดปิดไปเนี่ยปิดไป
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอาเดดวูดมาก่อน
ไปปิดไป
เพราะพื้นถ้ามึงจะอยู่อย่างนั้น
เดดวูดเรานี้เป็น
เดดวูดเดินไปนู่นแล้ว
อัพแพดใหม่นะครับเราได้
เดดวูดไปนู่นแล้ว
cast เกมเอาไปไปนู่นเหรอมึงไปไหนเดดวูดมึงกลับมานี่โอ
เดดวูด เดดวูดแม่ง้ไปเกาหลีแล้วมึงไม่ดูเหี้ยเลย
ย ไปไหนของมันวะ
อืม
ฆ่ามันเอง
กลับมานี่ครับพี่เดดโอ้โห พี่แกใจร้อนมากสัญชาตญาณนักสู้ คือวิ่งเข้าบาแหลกเขาเลย
โอ้อัน
เก็บ
คลิปนี้ก็ตามแล้วนะ
นี้ทัน ทันไหมเนี่ยทันไหมเนี่ยทันไหมเนี่ย
เก็บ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 เดี๋ยวสร้าง
ปาเกียวยังยอมพ่ายแพ้กับเดบูตัวนี้นะครับโปโปโป
เดี๋ยวแม่งมาแล้ว เต็ม
เปิดมาก็ตายละ
โป วาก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  โอ้ยนี่อึดอึดไปละมังกี้อึดไปละอึดไปละ
นั่นไง
สู้เขา
ของก่อน
ควักควักควัก
ล่อไปดิล่อไปดิ
เข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว
ตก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 
เยี่ยม
โอเคครับจบไปละ